เขายังไม่กินเลย เรามีแขกแบบปริศนานั่นก็คือ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายฮา Channel และนี่คือรายการเฮฮารีแอค อี พี ที่สองนั่น
Aku suka body.
นั่นเองนะครับ วันนี้ อ้าดูตัวอย่างไปแล้วใช่ไหม วันนี้เรามีแขกแบบปริศนานั่นก็คือ แม่ของเรานั่นเองแม่สวัสดีกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีวันนี้แม่มาดูด้วยนะครับว่าแบบปฏิกิริยากิริยาว่าคลิปตลกที่เราหามานั้น จะเป็นยังไงนะครับก็เรามาดู คลิปแรกกันเลยนะครับ เป็น เลียนแบบกันนะ ก็เหมือนนะ <laughs> ที่ผมขันไม่ใช่อะไรมันเหมือนนะครับเลียนแบบเหมือน เหมือนนะ
ไม่เชื่อหรอก
ฉันมีเสื้อให้เธอใส่
อืมเป็น พี่
ฉันมีนมให้เธอดูด
เทยเที่ยวไทย เป็นก๊อตจิ
ฉันมีตูดให้เธอดม ไม่เชื่อก็อย่าเชื่อ
ตกใจ
เชื่อ
ฉันมีเสื้อให้เธอใส่ฉันมีนมให้เธอดูด
ให้เธอใส่
ฉันมีตูดให้เธอดม ไม่เคยท่องหรอ
ไม่ของฉันไม่เชื่อก็อย่าเชื่อไปกินเกลือบ้านอาแปะไปนอนเปาะแปะให้ตาแปะจับนม
คุณผู้ชมกดโหวตเข้ามานะคะว่าคุณผู้ชมท่องแบบไหนนะคะ ท่องแบบดิฉันกดหนึ่งท่องแบบเจนนี่กดสองท่องแบบเจนนี่เรียกอย่างหนึ่งว่าท่องโยมโลกค่ะ
ไม่เชื่อ
ท่องหมด
เชื่อก็อย่าเชื่อฉันมีเสื้อ
ก็อย่าเชื่อไปกินเกลือบ้านอาแปะไปนอนเปาะแปะให้อาแปะ
อะไรเนี่ยไม่มีอารมณ์ขันเลยเหรอแม่
ให้เธอดม
จับนม
ต้องมีคลิปสักคลิปที่แม่ต้อง
อันนี้เป็นเวอร์ชันแบบเร็วแล้วเวอร์ชันแบบ
เออ
ขำนะครับ
ช้าแบบ ad-lib บ้างหนึ่งสองสามไม่เชื่อ
ได้ หนึ่งสองสาม ไม่เชื่อก็อย่าเชื่อไปกินเกลือบ้านอาแปะ
จะท่องแบบไหน จะท่องแบบไหน จะท่องแบบไหนแบบหนึ่งหรือแบบสอง
ไปนอนเปาะแปะให้อาแปะจับนม
เธอดูดฉัน ตูดให้เธอดม
อือฮึ
นี่คือ อันนี้คบกับแฟนเดือนแรกนะครับอ๋อ
อ่าฮะ
คบกับแฟนห้าปีต่อมา คบกับแฟน
เนี่ย
สิบปี
เป็นแบบนี้กับแก๊ปเลยเหรอ
อันนี้ก็ ใครจะ
มันก็ตลกนะ ตลกจังหวะล้อ โอ้ยอะไรอ่ะ ไม่ขำเลยเหรอ
มันจะทำวะคะไอ้แก้มหัวจะตดแตก
รู้จักไหม สิงโตนำโชคไง
Wipe, wipe, wipe it down. Wipe, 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 wipe it down. Wipe, wipe.
หน้าขาว
ท้อง ลูกมึงจะมันดีเนาะ
อุ้ยลูกมึงจะมันดีเนาะ
เอา บ่เห็นมายามแม่จักเทีย
บ่เห็น
ลูกบ่มาก็ส่งเงินมาให้เย็นละสองเทียเอากูก็ตอบไปยังที่เด้ล่ะมึงแจกกูตอบจังได ถามมึงนี่มันก็ขึ้นฟื้นไปไฟไก่จิกตาย
เจ้าเจ้าเป็นไผ
เออเดี๋ยว
หมอ
เจ้าก็บังสุดไงคือเจ้าสิขึ้นมาเป็นแม่ชี
หมอ
ตลกเสียงอีสานใช่ไหม
โรงพยาบาลหนองคายนี่แหละ
หมอหมออยู่หนองคายเป็นจังสี่เบิดติอยู่
หมออยู่น้องคายเป็นสิบติ
ให้เอาคำว่านะคะไปใส่ในสุภาษิตอะไรก็ได้
ได้
แทนคำเลยเช่นน้ำเชี่ยวอย่าเอาหวาง
ไก่เห็น
เที่ยวอย่าเรียมาคว
งูงูเห็นไก่
เห็ดขึ้นภูเขาอ่ะ
กาได้
กำดีกว่ากำตด
เออ
หัวล้าน
มันแบบเขาเซ็นเซอร์มาให้แล้วนะครับนี่
I wanna lay with you. Please come do what it do.
Where is your home, baby? <laughs> I know you can't understand my British accent. <laughs> It's hard to understand. You're American, right?
มันมีแต่ คลิปขาวจริงๆด้วยครับนี่
Oh God, you should learn more so you can understand my British
แดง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 
แม่ลืม
เห็นลูกเป็นตุ๊ด เห็นลูกเป็นตุ๊ด ขออภัยนะครับ ตอนนี้ก็คือกำลังฝนจะตกก็เลยอัดคลิปเพราะว่าแม่ว่างวันนี้พอดีนะครับ
ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครลูก
ไม่ทราบครับ ไม่ทราบจริง
หายไปได้อย่างไรโอ้ยน้องจะตาย
อุ้ย เอ้ย จ้ะ มันเป็นคลิปตลก
อันนี้อะไร จะเห็นอีหยังของมัน
เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆบอกแม่บอกว่าเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อ
ดูไปเรื่อย
เอ้ยเดี๋ยว
ๆกล้วยเขากินกล้วย
เขายังไม่กินเลย หาลูกบอล
เป็นสิ่ง
เขารู้จักที่มาของคำว่าขี้สงสัยป่ะสมัยที่มันเกิดเกย์ขึ้นใหม่ๆ
อ่าฮะ
เออ แบบมันก็จะมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักกันใช่ป่ะพอแบบเข้าไปในรูใช่ป่ะขี้มันก็เห็นก็ถามว่ามาทำอะไรครับ ไม่คุณไม่คุณไม่คุณก็เลยเป็นที่มาของคำว่าขี้สงสัย
เกิดจากพวกเกย์อย่างนี้
ปกติไม่ค่อยมีคนมาหา มีแต่คนออก ใช่ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าขี้สงสัย
โอเคนะครับ เราก็ดูคลิปจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เป็นไงบ้าง
ตลกดีจ้า
มองกล้องแล้วก็พูดใส่กล้องด้วย
ตลกดีจ้าน้อง
วันนี้แม่ก็มาดูด้วยนะครับ เป็นแขกรับเชิญพิเศษ ก็ถ้ายังไงอยากให้แม่มาดูด้วยอีก แม่เป็นคนที่ขำยากนะครับเนาะเข้าใจ <laughs> แต่ผมแบบขำง่ายมากเนาะ อยากให้แม่มาดูอีก คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ว่าอยากให้แม่มาดูอีกเนาะ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็อยากให้แม่ฝากฝากช่องให้หน่อยว่าเป็นชื่อช่องว่า
ใครหาข้างแม่
<laughs> ชายเฮฮา Channel นะครับ
ชายเฮฮา Channal นะครับ
เอ้ย
ใช่เป็น
อะไรนะ
กด subscribe กด subscribe
กดไลค์ กดไลค์นะครับ
ไลค์
กดแชร์ กด subscribe ก็คือกดติดตามนั่นเอง แล้วก็กดกระดิ่ง
กระดิ่ง
กิ้งกิ้งด้วย
กิ้งด้วยนะคะ
อ่าเดี๋ยวรอดู อี พี ต่อไปแล้วกันครับว่าจะมี อี พี ที่ทำกับข้าวอาจจะมีแม่มาทำกับข้าวด้วยก็ได้นะครับ วันนี้ก็ยังไงก็ฝากพูดอีกรอบนึงเนาะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ วันนี้ก็บ๊ายบายไปแล้วนะ สวัสดี สวัสดีครับ
เด็กชายเบสค่ะ
บ๊าย